เอาแล้วสิครับทุกคนเพชรที่ดองมาก็โดนน้องโนเอลตกไปจนหมด สายฟรีมันสายไปแล้วใช่ไหมในการดองเพชรให้ทันตู้ตัวละครจูเลียสแต่ใน part นี้นะครับผมมี trick ในการฟาร์มเพชรมาฝากเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าใครที่ใช้เพชรหมดอ่ะมีเพชรในการสุ่มตู้ตัวละครจูเลียสแน่นอนเพราะในส่วนนี้ผมทำมาแล้วจะมีวิธีอะไรกันบ้างและสายฟรีอย่างเราจะไปรอดจริงๆหรือไม่ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆและแล้วนะครับตอนนี้ตู้ตัวละครจูเลียสก็ได้ถูกทำการอัปเดตเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับการสุ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งที่เพื่อนๆสามารถไปรับในส่วนของกิจกรรม ในส่วนนี้นะครับจักรพรรดิจัดให้กดรับไปได้เลยแล้วเพื่อนๆจะมีตั๋วนี้ขึ้นมาครับจากนั้นครับเพื่อนๆก็ไปกดรับของขวัญนะครับไม่รู้ว่าเข้าไปหรือยังอ่ะน่าจะเข้าไปแล้ว แล้วเพื่อนๆก็สามารถไปอัญเชิญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งในส่วนนี้ได้เหมือนกันในส่วนของการอัญเชิญครับก็มีเหล่าตัวละครที่ผมบอกเพื่อนๆไปครับก็จะเป็นตัวละคร standard ทั้งหมดเลยนะในส่วนนี้ก็สามารถมาสุ่มกันแบบจุใจกันได้เลยเต็มที่อย่างต่อมาครับเรามาพูดถึงการหาเพชรภายในตัวเกมกันหน่อยละกันนะครับซึ่งทุกคนสังเกตได้เลยครับว่าก่อนหน้านี้ผมแทบจะไม่มีเพชรเลยเพราะว่าผมสุ่มตู้ละครโนเอลแบบปั้นสุดจริงๆเพชรหมดเกลี้ยงซึ่งวิธีแรกที่เพื่อนๆสามารถได้รับเพชรนะครับผมนั่นคือการวิ่งเตะกล่องในแผนที่นะฮะซึ่งในการวิ่งเตะกล่องหรือว่าลังไม้ในแผนที่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะสามารถได้รับเพชรได้รับทองและที่สำคัญครับคุณจะได้รับแต้มสำรวจหรือว่าบันทึกนักผจญภัยนั่นเอง วิ่งไปเลยครับมันจะมีโอกาสได้กล่องละประมาณสิบเพชรยี่สิบเพชรโดยประมาณแล้วถ้าใครยังไม่เคยได้เปิดหีบนะเว้ยทุกคน บอกเลยว่าได้เพชรเป็นพันเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปิดหีบภายในเกมนะครับจะได้เพชรอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับส่วนใครที่เปิดไปแล้วครับก็ใช้วิธีการวิ่งเตะกล่องไปได้เลยครับแต่ละกล่องจะทำการ reset ในแต่ละวันนะก็ลองเตะๆกันดูนะได้ทั้งทองได้ทั้งเพชรเนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถหาเพชรไว้ใช้ในตัวเกมได้เช่นเดียวกันอย่างต่อมาครับก็สืบเนื่องอย่างที่ผมบอกว่าการเตะกล่องใช่ไหมทุกคนมันจะได้รับในส่วนบันทึกนักผจญภัยในส่วนของบันทึกนักผจญภัยนะครับก็จะให้เรียกง่ายๆครับก็คือความสำเร็จของค่าชื่อเสียงของในโลกนะครับซึ่งในส่วนของความสำเร็จครับมันก็จะมีในส่วนของภารกิจให้เราทำไม่ว่าจะเป็นความทรงจำคำขอชาวเมืองนะครับแล้วก็อื่นๆและเวลาคุณทำครับมันจะได้รับขีดเป็นเลเวลตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ทำครับมันจะได้รับค่าชื่อเสียงเนาะสำหรับใครที่ทำเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าเลเวลหนึ่งอ่ะจะได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยเพชรทำไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายและในเลเวลที่สี่เนี่ย เราจะได้รับหีบชิ้นส่วนเลือก เอส เอส อาร์ จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะในส่วนนี้แล้วก็ได้รับเพชรเมืองละสามร้อยเอาง่ายๆ แล้วเราลองดูสิว่ามีกี่เมืองให้เราทำเว้ยมีทั้งหมดห้าเมืองนะครับเมืองละสามร้อยใครยังไม่ถึงเลเวลหนึ่งอ่ะให้รีบไปทำเลยนะตอนนี้ผมก็ไล่เขาหิมะขึ้นมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่ในส่วนของชายแดนอาณาจักรนะครับแล้วก็มาแถวเมืองชายหาดแน่อันนี้เป็นเลเวลสามจะขึ้นสี่ละอันนี้จะเอาให้ได้หนึ่งนะครับพอเราทำอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับเพชรมาเมืองละสามร้อยนั่นเองอันนี้คือภารกิจที่เราต้องทำนะ อย่างต่อมาครับเอาใจสายเก็บดาวหน่อยละกันครับในตัวเกมมันจะมีภารกิจในการเก็บดาวนะครับเมื่อถ้าเราเก็บดาวได้สองร้อยสี่สิบ สองร้อยเจ็ดสิบจะได้ตั๋วสุ่มนะครับซึ่งวิธีการเก็บดาวนะครับก็คือการที่คุณต้องมาเก็บดาวไอ้ตรงนี้เว้ยนี่ไอ้พวกเมืองอย่างนี้ เวลาเก็บดาวตอนนี้ซึ่งผมบอกเลยครับว่าเก็บดาวได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆถามว่าเก็บดาวอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าแต่ก่อนยังไงนะครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำอ่ะใครที่ปั้นทีมอะไรไม่เก่งหรือว่าตัวละครแบบไปต่อไม่ไหวลองเอาตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำตัวเดียวครับปั้นให้สุดจัดของน้องดีๆและเอาไปฟาร์มหรือเอาไปลงเก็บดาวนะบอกเลยว่าเก็บดาวได้ค่อนข้างง่ายมากๆในส่วนของการเก็บดาวค่าความสัมพันธ์เนี่ยนอกจากการเก็บดาวของใน map เพื่อได้รับตั๋วต่างหากอยู่แล้วนะครับเวลาเราทำครั้งแรกหรือว่าเคลียร์ภารกิจเนี่ย คุณจะสามารถได้รับเพชรรอบละหกร้อยเพชรนะครับเพราะว่ามันจะเป็นภารกิจสิบห้าดาวได้สองร้อยนะครับยี่สิบเอ็ดดาวได้สามร้อยก็เป็นห้าร้อยเพชรเนาะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับแต่ละเมืองแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีให้เก็บดาวอย่างละสองจุดนะครับก็รวมๆแล้วแถมถ้าใครเก็บดาวได้เต็มครับคุณจะได้รับกล่องของขวัญเห็นไหมผมมีทั้งหมดสิบแปดกล่อง สามารถเลือกสายที่ต้องการนะครับบอกเลยว่าถ้าสุ่มได้จูเลียสนี่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนในส่วนนี้และอย่างต่อมาครับผมแอบอย่างการเก็บดาวยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับให้คุณไปในส่วนของภารกิจทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นป่า dungeon เขตเมืองหรือว่าถ้ำนะครับหรือว่าอะไรก็ตามครับคุณอย่าลืมว่าการลงครั้งแรกหรือว่าผ่านครั้งแรกตัวเกมจะให้ทั้งหมดสิบเพชรไอ้นี้ก็สามารถเก็บตกไปได้นะทุกคนสิบเพชรเนี่ยเวลาเราผ่านนะมันไม่ใช่น้อยๆนะว่าผ่านแบบสะสมไปเยอะๆนะและส่วนนี้ก็มันจะมีในส่วนของโถงภาพลวงตานะครับสำหรับใครที่ผ่านโถงภาพลวงตาในส่วนของชั้นที่เป็นเลขศูนย์นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรประมาณนี้ครับคุณจะได้รับเพชรนะครับนี่ ถ้าแปดสิบเนี่ยคุณจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรต่อการผ่านแต่ละครั้งซึ่งหลายคนแบบอุ้ยผมจะปั้นทีมผ่านหรือเปล่าเนี่ยบอกเลยว่ามีโนเอลมีจูเลียสคุณผ่านได้แน่นอนนะนี่ลองเก็บตัวเก็บอะไรผ่านได้แน่นอนครับแหมแปดสิบ เก้าสิบอะไรเงี้ยโอ้โหรอบละพันสอง เพชรเยอะมากทุกคน ยังไม่จบนะครับอ่านอกจากโถงภาพลวงตาแล้วยังมีอะไรที่เราสามารถเก็บเพชรได้อีกบ้างนะฮะนั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมตอนนี้ที่เราทำได้นะครับก็คือร้อนนักมาพักใจในส่วนของกิจกรรมร้อนนักมาพักใจครับมันจะมีในส่วนของของรางวัลแล้วก็อีเวนต์นะครับเมื่อคุณทำการเก็บของภารกิจได้เนี่ยคุณจะได้รับตั๋วมาอีกห้าใบนี่เป็นตั๋วห้าใบยังมีกิจกรรมอีกนะฮะยังไม่จบยังไม่จบทุกคนกิจกรรมตอนนี้ที่ทำการอัปเดตมาพร้อมกับจูเลียสนะครับผมนั่นก็คือซานต้ามาแล้วซึ่งกิจกรรมนี้ผมมองว่าโคตรดี ถามว่าดียังไงครับ ก็คือว่าเวลาเราผ่านแต่ละครั้งครับ เราจะได้ของรางวัลเว้ยแล้วจะมีในส่วนของของแต่งบ้างแล้วก็ของอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเราทำจนเสร็จนะครับ มันจะมีกิจกรรมที่จะตามมาในช่วงของตัวละครจูเลียสใช่ไหมจูเลียสมันจะหมดวันที่ แปด ใช่ปะทุกคน และกิจกรรมที่จะตามมานะครับยังมีในส่วนของกิจกรรมบิงโก ซึ่งในส่วนของกิจกรรมบิงโกเนี่ยจะได้รับตั๋วมาประมาณ สามสิบ ใบ พร้อมกับเพชรอีกประมาณ หกร้อย เพชรหรืออาจจะมากกว่านั้นนะเว้ยทุกคน ซึ่งในส่วนนี้ผมว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมบิงโก เพราะตอนนี้กิจกรรมยังเหลืออีกเยอะที่ยังมาไม่ครบเว้ยทุกคน นี่ อย่างต่อมาครับผมนั่นคือภารกิจรายสัปดาห์ ซึ่งในส่วนของภารกิจรายสัปดาห์นะครับ คุณจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้นะครับ หรือว่าจะนับหรือว่าไม่นับก็ได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนของภารกิจรายสัปดาห์เนี่ยมันก็จะเป็นพวกอ่าภารกิจขั้นสูงนะครับ ได้รับ แปดสิบ เพชร ได้รับตั๋ว สาม ใบ แล้วก็จะมีนี่ สี่สิบ เพชร สี่สิบ เพชร สี่สิบ เพชรนะครับ แล้วก็ในส่วนของระดับสูงนะครับ ใครที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จเนาะ หรือว่าใกล้เสร็จแล้ว คุณจะได้รับตั๋วมาทั้งหมด สิบ ใบ ได้ แปดร้อย เพชร แล้วก็ที่อัพดาวพร้อมกับกุญแจแห่งการพบพาน แต่ในส่วนนี้มันก็เป็นกรณีที่บอกว่าใครทำยังไม่เสร็จนะครับในแล้วไปทำเสร็จในช่วงของจูเลียสพอดีก็จะได้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้ไปได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรางวัลต่างๆนะครับ ให้เราทำอย่างต่อมาครับ นั่นก็คือภารกิจหรือว่าคำขอชาวเมืองนั่นเองคำขอชาวเมืองครับก็จะมีทองแล้วก็เพชรแต่ส่วนใหญ่คำขอชาวเมืองที่จะได้รับทองกับเพชรอาจจะเป็นเมืองที่หนึ่งกับเมืองที่สองนะ ในส่วนนี้ใครที่ยังไม่ทำก็สามารถไปทำได้นะครับ ได้เพชรมาค่อนข้างเยอะ ในหัวข้อต่อมานะครับผมนั่นก็คือ arena ใน arena หรือว่าสนามประลองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ reset อันดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่อยู่อันดับต้นๆหรือว่าอันดับสูงๆเนี่ยเวลาจบซีซั่นเนี่ยก็จะได้รับเพชรเยอะมากๆ แล้วก็ในส่วนนี้ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นลีกระดับสูงอะผมแนะนำว่าพยายามหน่อยนะครับ พยายามขึ้นให้ได้สายฟรีขึ้นได้แน่นอน ขึ้นไปนะครับให้อยู่ในลีกของระดับแชมเปี้ยนนะ แล้วก็คุณทำการเก็บเพชรในส่วนนี้คุณก็มีเพชรเป็นพันเลยนะเว้ย เกือบครึ่งหมื่นแล้วอะและเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับ เวลา re season ก็จะได้รับเพชรกลับมาค่อนข้างเยอะ แล้วตอนนี้ก็ re season เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้รับเพชรมาทั้งหมด แปดร้อย เพชรนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมปิดอัปเดตนู่นนี่นั่นรับไปหมดครับ นี่ เพชรที่เราได้รับมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็มีอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วทุกคน โอ้โห อย่างเยอะ อันนี้คือ arena นะครับผม และอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นคือในส่วนของหน่วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของหน่วยก็มีให้เราทำเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นการเช็คชื่อนะ อ่ะ เวลาเราเข้าหน่วยไปครับ เช็คชื่อไปมันก็จะมีในส่วนของของรางวัลนะครับ เป็นเพชรให้กับเรานะครับ มีตั๋วให้ด้วย แล้วก็มีที่สุ่มตัวละครด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆในการทำภารกิจนะ แล้วก็เป็นทริคที่ผมได้ทำการรวบรวมแบบกระชับมาฝากเพื่อนๆแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบ อุ้ยผมจะหาเพชรยังไงให้ทัน แล้วก็ในช่วงเวลา สิบสี่ วันที่ตู้ตัวละครจูเลียสอยู่เนี่ย จะสามารถหาได้ทันหรือเปล่านะครับ ซึ่งบอกเลยครับ สามารถหาได้ทันแน่นอนเนาะ ในส่วน part นี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ จัดไปหนึ่ง step อื้อหื ปิดท้ายแบบเกลือๆ